นางสาวพวงทิพย์บุญสนองทนายความกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำตัวผู้ต้องหากลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรจำนวน สิบสี่ รายอาทิพลเรือตรีมินกลกิจกำจร นายสุริยันทองหนูเอียด นายอนุชาประธาน เดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา เก้า นัดส่งฟ้องในคดีที่พลตรีจำลองศรีเมือง แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พร้อมกับพวกรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย นำกลุ่มผู้ชุมนุมปิดหน้าสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เบื้องต้นอัยการส่งฟ้องใน สี่ ข้อหาหลักได้แก่ คดีก่อการร้าย คดีบุกรุก คดีซ่องโจร และคดีความผิดตามพรบการเดินอากาศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานายพิภพธงชัย นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พร้อมแนวร่วมรวม สิบเจ็ด ราย เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว และได้ประกันตัวไปหลักทรัพย์ธรรมกรมธรรม์วิริยะประกันภัยจำกัด และเงินจากกองทุนยุติธรรมในวงเงินคนละ แปดแสน บาทค่ะ นางสาวพวงทิพย์กล่าวว่าในวันนี้ศาลได้ให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์คนละ แปดแสน บาท จากหลักทรัพย์กรมธรรม์วิริยะประกันภัยจำกัด และเงินจากกองทุนยุติธรรมเช่นเดียวกัน และผู้ต้องหาในส่วนที่เหลืออีก แปดสิบสี่ ราย ทั้งพลตรีจำลองศรีเมือง นายสนธิลิ้มทองกุล แกนนำกลุ่มพันธมิตร จะทยอยเดินทางมาศาลโดยนัดทุกวันพฤหัสบดีครั้งละ สิบห้า คน จนกว่าจะครบจำนวนผู้ต้องหาทั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ตามที่ถูกสั่งฟ้องในข้อหาก่อการร้าย และผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศ คดีนี้อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องตามพนักงานสอบสวนใน สอง ข้อหาหนักนะคะ ซึ่งก็ฟ้องพลตรีจำลองและกลุ่มพันธมิตรรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ คน จากกรณีที่ผู้ชุมนุมบุกยึดท่าอากาศยานดอนเมือง และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และคดีนี้มีการเลื่อนส่งฟ้องมาแล้วถึง สิบแปด ครั้งค่ะ